อนาคตไม่ต้องรอถึงปี 2050 อีกต่อไป เพราะรถยนต์บินได้กำลังถูกผลิตจริง และโรงงานแรกของโลกกำลังเดินเครื่องแล้วที่จีน จีนเดินหน้าอีกก้าวในวงการเทคโนโลยีขนส่งแห่งอนาคตค่ะ เพราะโรงงานผลิตรถยนต์บินได้แห่งแรกของโลก ได้เริ่มทดลองการผลิตแล้วอย่างเป็นทางการที่เมืองกวางโจวมณฑลกวางตุ้ง โรงงานนี้เป็นผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าชื่อดังของจีนบนพื้นที่กว่า 120,000 ตารางเมตร และกำลังผลิตเริ่มต้นสูงถึง 5,000 ลำ ซึ่งนับว่าใหญ่ที่สุดในโลกตอนนี้ รถยนต์บินได้รุ่นที่ผลิตคือ Land Aircraft Carrier จุดเด่นคือเป็นยานพาหนะ 2 ระบบในคันเดียว ตัวรถเป็นรถ 6 ล้อทำหน้าที่เป็น Mothership ขับบนถนนได้ด้วยใบขับขี่ปกติ ส่วน eVTOL เป็นเครื่องบินไฟฟ้าขึ้นลงแบบแนวดิ่งแยกออกจากตัวรถได้ และบินได้ทั้งอัตโนมัติและควบคุมเอง การทดลองผลิตตอนนี้เน้นการตรวจเช็คระบบทดสอบอุปกรณ์ และเตรียมต้นแบบเพื่อไปขอใบรับรองความปลอดภัยทางการบิน ก่อนจะเข้าสู่ขั้นตอนการผลิตเชิงพาณิชย์แบบเต็มรูปแบบ และที่โหดคือเมื่อเดินเครื่องอย่างเต็มกำลัง การประกอบรถยนต์บินได้หนึ่งลำใช้เวลาเพียงแค่ 30 นาทีเท่านั้น นี่คืออีกก้าวสำคัญที่ทำให้รถยนต์บินได้ไม่ใช่แค่ของเล่นล้ำๆอีกต่อไป แต่มันคือยานพาหนะที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน